สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาขายโมเดลโปเกมอนนะครับ คราวนี้มาแบบชุดใหญ่เลยครับ จัดเต็มนะครับ จัดเต็มนะมีตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้เดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มียี่สิบสี่ตัวนะครับ ค่าจัดส่งอีกสามสิบบาทนะครับ รวมแล้วเป็นเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ใครซื้อสองถุงผมจะส่ง EMS ให้เลยนะครับ ใครซื้อถุงเดียวผมส่งแบบลงทะเบียนนะอันนี้ถุงแรกครับนะถุงที่สองนะครับ รับโอนเงินนะครับ รับโอนเงินถุงที่สามถุงที่สี่ถุงที่ห้าครับ ถุงที่หกครับ ผมเอาถุงถุงเก่าคลิปที่แล้วมารวมกับถุงใหม่นะนี่เอาไหมครับเร็วครับนี่ครับ มีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวนะ เป็นตัวเล็กครับ นี่ครับ ใครซื้อเยอะเดี๋ยวมีของแถมนะ มีของแถมทุกชิ้นนะครับ ย้ำนะครับ มีของแถมทุกชิ้นนะครับ ใครสนใจทักแชทมาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ ใต้ล่างคลิปนะ นี่ครับเร็วครับนี่ครับเห็นไหมมีเท่านี้นะครับ บอกมาได้นะครับ แล้วก็มาดูตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ตัวละห้าสิบห้าบาทนะครับ นี่ ตัวใหญ่ตัวละห้าสิบห้าบาทนะครับนี่ดูนะครับ สนใจไหมครับ มีของแถมทุกชิ้นนะครับ ใครซื้อเยอะนะ เดี๋ยวแถมให้หนักๆเลย นี่ครับพาราพาเกียร์ครับ แล้วก็มีการ์ดโปเกมอนนะครับ <laughs> อันนี้เป็นของแถมมาใหม่ <coughs> เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ นี่แถมสำหรับคนที่ซื้อถุงเล็กนะฮะ สองถุงนะครับ แถมการ์ดนะ นี่ มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวทักชักแชทมาเลยครับ สนใจอะไรทักแชทมาเลยครับ โอเคครับ ก็มีเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย